สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีจากอังกฤษนะคะ วันนี้พี่กันจะพามาทำท้องปลาแซลมอนแหนมค่ะ ส้ม ท้องปลาแซลมอนส้มสิไม่ใช่แหนมนะคะ สวยงามมากมายค่ะ มันจะเป็นเมนูที่อร่อยมากค่ะ เพราะว่ามันมีมันติดเนาะ ติดแบบนี้ค่ะ นะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะใส่ พี่กันมีท้องปลาพุงปลาแซลมอน 5 กิโลกรัมนะคะ โอเค พี่กันจะใส่กระเทียมสับค่ะ 100 กรัมนะคะ ประมาณนี้ ข้าวสวยค่ะ 200 กรัมค่ะ ข้าวหุงเราเนี่ยค่ะ ข้าวหุงที่เสร็จแล้วใส่ไปเลยนะคะ 200 กรัมค่ะ ขอประทานโทษทีนะคะ เมื่อกี้นี่ขากล้องล้มค่ะ เมื่อกี้ใส่ไปข้าว100ข้าว200 กรัมนะคะ ข้าวสวยนะคะ เกลือป่นธรรมดาเลยค่ะ2 ช้อนโต๊ะนะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าต้องการความเค็มค่ะคนอร์ไก่ค่ะ พริกไทยค่ะ1 ช้อนโต๊ะ ผงนัวผงคนอนี่ตามใจชอบเลยนะคะ อยากใส่มากใส่น้อย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะผสมกันเลย เกี่ยให้เข้ากันเลยนะคะ พุงปลาที่เราล้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยให้เข้ากันเลยเกี่ยเคล้าให้เข้ากันนะคะ การที่จะทำให้ปลาเขาเปรี้ยวนะคะ ข้าวกับกระเทียมเขาจะไปทำปฏิกิริยาหลังจากที่เราเอาไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะ ประมาณ ประมาณลูกสาวเพิ่งกลับจากทำงาน ลูกสาวก็เพิ่งกลับจากทำงาน ค่ะ ข้าวกับกระเทียมนะคะ ก็จะไปทำปฏิกิริยาทำให้ ปลาของเราเปรี้ยวนะคะ เพราะในตัวข้าวอ่ะมันมีจุลินทรีย์เนาะ เวลาเขาจะ กับไอ ปลาแล้วมันก็จะทำให้เปรี้ยวอะค่ะ ถ้าเราคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ สักพักหนึ่งเนาะ แล้วพอเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปไว้ในอุณหภูมิห้อง 3 วันค่ะ แล้วเราจะเอาไปชิมกันว่าจะเปรี้ยวขนาดไหนเนาะ ค่ะ มาเจอกันอีก 3 วันนะคะ เดี๋ยวค่ะ พุงปลาแซลมอนส้มนะคะ เป็นแล้วค่ะ พี่กันจะเอาใส่ช่อง จะเอาไปใส่ถุงสุญญากาศ แล้วก็จะไป ใส่ในช่องฟรีซเอาไว้ รับทานนะคะ แบบเราทำไว้เราจะได้ไม่ต้อง ห่วงเรื่องนู่นนี่นั่นว่าเดี๋ยวจะกินอะไรดี เวลาอยากกินก็เอาออกมา เข้าเตาอบแบบนี้เลยค่ะพี่กันให้ดู อย่างนี้เลย นี่ค่ะ อู้ ไอ หอมมาก นะคะ ใช้เวลา ทำปลา ให้เขาเปรี้ยวนะคะแต่อุณหภูมิห้องนะคะ 3-4 วันนี่ได้เลยนะคะ ถ้ายังไง เดี๋ยวพี่กันจะเอาใส่ถุงนะคะ เนี่ยถุงเนี่ย ทำสุญญากาศ